แหล่งน้ำจืดที่ลึกที่สุดและมีปริมาณน้ำจืดมากที่สุดในโลกแชร์แชร์บอร์ดสาระเกร็ดน่ารู้เนื้อหาโดย Origin Lake Baikal ทะเลสาบไบคาลเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่และลึกที่สุดในโลกตั้งอยู่ในภูมิภาคไซบีเรียประเทศรัสเซียมีความโดดเด่นหลายประการทั้งการเป็นทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดอายุประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปี ลึกที่สุดลึกถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เมตรและมีน้ำจืดในปริมาณมากที่สุดโดยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำจืดทั้งหมดบนพื้นผิวโลกที่ยังไม่เป็นน้ำแข็งลักษณะทางธรณีวิทยาและชีวภาพที่เป็นเอกลักษณ์ ของไบคาลทำให้ที่นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมีชื่อเสียงในด้านความใสของน้ำเป็นพิเศษทำให้มองเห็นได้ไกลถึง สี่สิบ เมตรในบางพื้นที่ทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ซึ่งหลายชนิดไม่พบที่ใดในโลกทะเลสาบไบคาลเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สายพันธุ์โดยสัตว์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัตว์ประจำถิ่นรวมถึงแมวน้ำไบคาลด้วย ความหลากหลายทางชีวภาพของทะเลสาบและความสำคัญทางนิเวศวิทยาทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนอกจากความร่ำรวยทางชีววิทยาแล้วไบคาลยังมีบทบาทสำคัญในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ระดับ โลกเนื่องจากความเก่าแก่และความลึกล้ำของไบคาลทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลสาบไบคาลน้ำใสสะอาดและประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งทำให้ทะเลสาบไบคาลเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวและนักวิทยาศาสตร์ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาสำรวจและศึกษาคุณลักษณะเฉพาะของทะเลสาบไบคาลอย่างไรก็ตามความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของระบบนิเวศต้องเผชิญกับความท้าทายจากมลพิษการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและกิจกรรมของมนุษย์อื่นๆทำให้จำเป็นต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการปกป้องและรักษาสมบัติทางธรรมชาติอันล้ำค่านี้เนื้อหาโดย Origin Tax น้ำจืดทะเลสาบ